เลข3ตัวไปตัดเล่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมนะก็ถือได้ว่าถ้าใครตามผมอีหลีนะครับงวดก่อน ได้ทั้ง73นะครับได้ทั้ง73แล้วก็38นะครับทุกคนนะครับสำหรับใครที่ติดตามนะครับติดตามผมก็ดีใจด้วยนะครับนะผู้ใดได้แน่พี่น้องผู้ใดได้แน่งวดบางยานี่38พี่มาแน่ครับ38พี่มาแน่นะครับ38บางยานี่ผู้ใดได้แน่นะครับ46 46ดังเหรอ46นะครับ คุณเปิ้ลพิมพ์มานะครับว่า46ดังนะครับ สวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีแม่อ้วนนะครับสวัสดีแม่อ้วนเนื้อย่างโอ้ย แม่ <laughs> อ้วนเนื้อย่าง <laughs> บอกแล้วผมหิวเนื้อย่างเลยนะครับ <laughs> นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่อ้อมสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีคุณสมนึกนะครับผมนะ ถ้าผมไลฟ์สดนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับบางทีผมก็ อ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะครับผมนะ ดังตัวใดแน่พี่น้องพิมพ์มาแน่นะครับผมนะงวดนี้เลขดังตัวไหนบ้างพิมพ์มาหน่อยนะครับทุกคนนะ พิมพ์มาหน่อยครับ นะครับ38ได้38นะครับได้ไหมได้ไหมใครได้บ้าง38งวดวางยานี่นะครับ38วางยานี่ก็มีในซองนี่นะครับ38วางยานี่ก็มีในซองนี่นะครับผมนะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องมาเบิ่งกัน ดอกนี้คือดอกสรุปพี่น้องนะครับดอกสรุปนะครับแต่ไม่ใช่โค้งสุดท้ายเด้อนะครับไม่ใช่โค้งสุดท้ายนะครับ นะทุกคนเพราะว่า นะครับจะมีสายด่วนมาให้นะครับผม ประมาณวันที่15นะครับวันที่15เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนะครับเที่ยงคืนตีหนึ่ง ถ้า ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับจะมีสายด่วนมาให้นะประมาณ วันที่15เด้อพี่น้องนะครับนะจะเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเป็นเลขคู่สุดท้ายและโค้งสุดท้ายเป็นดอกสรุปก็ว่าได้นะครับผมนะ ในนี้นะครับจะมีเลขตัวฟันอยู่นะครับในนี้ในซองนี้จะมีเลขตัวฟันอยู่นะครับนะ คืองวดวางยานี่ฟัน8พี่น้องนะครับฟัน8นะครับแตก3883นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันงวดนี้นะครับงวดก่อนฟัน8ก็ได้ไปอยู่น้องพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปซอยกันนะครับงวดนี้ ได้38 100ค่ะนะครับ ดีใจด้วยนะครับผมนะ แม่อ่อนแอนะครับ <laughs> แม่อ่อนแอก็แพ้ไปนะครับนะก็ได้ไป งวดนี้นะครับซองงวดนี้ฟัน5นะครับ ได้ ถ้าทุกคนได้เลข ตัวใดมากก็แล้วแต่นะครับถ้ามี5ขันติดหามานะครับ จับใส่ไว้เลยนะครับนะทุกคนนะขันมีเลขหาขันติดหามานะครับจับใส่ไปเลย นะครับฟัน5เด้อพี่น้องนะครับนะฟัน5เด้อ นะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ57นะครับ57 57ผมบอก 57นะครับ57เป็นเลขนะครับ57เป็นเลขที่ผมบอกคนในกลุ่มไป <coughs> ขนับมือนะครับได้ประมาณ10มือแล้วนะครับนะ57 75นะครับทุกคนกลับเรียนได้กลับนะครับผมนะ ฟัน5นะครับฟัน5นะ <coughs> ผมจะมีตัวการให้นะครับผมนะแล้วเลขต่อมานะครับ เลขต่อมานะครับหาคือกันพี่น้อง ขึ้นต้นด้วยหานะครับหาคือกันเนาะ นะครับ58นะครับทุกคนนะฟัน5 57 58นะครับฟัน5 57 58นะครับ นะ เนาะ ผมก็มัก เลขในซองนะครับจะมีทั้งเลขสถิติและเลขสูตรนะครับจะอยู่รวมกันในนี้แหละนะครับทุกคนนะครับดังบ่ดังผมบ่รู้นะครับนะดังบ่ดัง ดังบ่ดังบ่รู้นะครับนะแต่จะมีในนี้แหละนะครับผมนะส่วนตัวนี้นะครับทุกคน ตัวเจาะตัวนี้นะครับคือตัวกัน เนาะตัวกันด้วยพี่น้องนะครับ ตัวกันนะครับอันนี้คือตัวกันนะครับ9889นะครับผมนะ นะครับ 9889พี่น้องนะครับ57 58 98นะครับผมนะอย่าลืมกลับด้วยนะครับ แนวทางผมนะครับถามว่า เลน เดี๋ยวจังบอกก็ได้นะครับ แนวทางที่ผมให้นะครับไม่ว่าจะเป็นซอง3ตัวหรือหมัดเดียวนะครับผมนะที่ผมให้ ในวันนี้หรือทุกๆครั้งนะครับทุกคน เน้นบนนะครับ ให้เน้นบนนะครับให้เน้นบนเพราะว่าส่วนมากนะครับ ส่วนมากบนนะครับบน นะครับมันสิมากมาเทิงนะครับถ้ามาก็คือมาบนนะครับผม นะ8อย่าอั้นนะคะนะครับท่านบนอนะครับ ต่อมานะครับเลขหมัดเดียวนะครับทุกคนเลขหมัดเดียว นะครับ ถ้าใครติดตามผมมาจริงๆนะครับขันผู้ใดติดตามผมอีหลีนะครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่หายไปนะครับจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่หายไปนะครับนะคัดสรรมาให้ทุกๆคนโดยเฉพาะนะครับคัดสรรมาให้ทุกๆคนโดยเฉพาะนะครับ ก็คือเลขตัวนี้นะครับก็คือเลขตัวนี้นะ เลขตัวนี้เลยนะครับ สรุปได้ว่า เป็นตัวนี้นะครับทุกคนสรุปได้เป็นตัวนี้นะครับ3553นะครับ3553นะ3553นะครับ3553ทุกคนนะครับผมว่าผมคิดดีแล้วนะครับคิดดีมากนะครับอันนี้คือความชอบนะครับ นะก็ขอให้มาละพี่น้องนะครับ ขอให้มานะครับ นะครับ3553นะครับก็ เก็บไว้เบิ้งเลนก็ได้พี่น้องแคปไว้เก็บไว้เบิ้งเลนนะครับยังเหลือเลข3ตัวนะครับทุกคนนะ ผู้ใดไปก่อนบ่ได้เด้อพี่น้องเลข3ตัวนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ <laughs> เลข3ตัวอยู่ข้างล่างนะครับ เลข3ตัวอยู่ข้างล่างนะครับทุกคนนะ เลข3ตัวอยู่ข้างล่างนะครับทุกคน เลข3ตัวอยู่ข้างล่างนะครับนะ 95หายไปนะครับผมว่าได้ให้95นะ <laughs> นะครับอ่ะ เลข3ตัวนะครับ <coughs> คือตัวนี้เลยนะครับผมนะก็ ซอง นะครับซอง เลขซองตามนี้เลยนะครับผมนะเลขซองตามนี้เลยนะครับเลข3ตัว647นะครับนะแนวทางทั้งหมดนะครับให้ไปเน้นบนนะครับผมนะพรุ่งนี้ <coughs> ใครอยากได้สายด่วนนะครับใครอยากได้สายด่วน นะครับ นะครับใครอยากได้สายด่วน เข้ามาเอานะครับในกลุ่มนะครับพิมพ์ @toeyhd นะครับมีแอดข้างหน้านะครับเข้าไปในไลน์เลยนะครับทุกคน เนาะ